ใหญ่มากของ Art Toy ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาร่วมงานนะคะ ก็สนุกดีตะกี้ได้ถ่ายรูปกับศิลปินด้วย แล้วก็เรื่องราวของเราที่มาเล่น Art Toy อ่ะทาง global เขา happy เขาก็ได้ถ่ายเรื่องราวของเราเดี๋ยวได้ไป on ที่เมืองนอกเลยนะ
อ่า
เย้
ไอ้จริงกับฮิโรโนะเป็นยังไงบ้าง
กับฮิโรโนะเหรอคะหนิงว่าจริงๆเนี่ยกับฮิโรโนะเนี่ยจริงๆส่วนตัวหนิงหนิงชื่นชอบตัวศิลปินของเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคือจริงๆอะฮิโรโนะเป็นศิลปินที่เขาอยู่ในทำงานดูแลศิลปินหลายๆคนมากๆใน Pop Mart แล้วก็มี character ตุ๊กตาของเขาส่วนตัว คือเขาทำทุกอย่างเองอย่างที่ตะกี้เราเห็นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาของเขาแล้วมีหินน่ะเขาทุบทุกก้อนทำเองทุกก้อนคือเป็นศิลปินที่แบบ คือเป็นคนทำงานจริงๆไม่ใช่ศิลปินที่แบบเอ้ยมาถึงแล้วก็เป็นดังแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รอหล่อๆเท่ๆให้คนมาถ่ายอะไรเงี้ยหนิงชอบ ในการทำงานของเขา
อย่างเมื่อกี้ที่เดินดูมี item ไหนที่เราโดนใจบ้างไหมฮะ
โอ้ item ที่อยากได้มากที่สุดคือคงเป็น item แต่งห้องนอนให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกพรมพวกหมอนพวกแบบเสื้ออะไรที่เป็นแบบใน item ห้องนอนอ่ะก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวไปเอาอะไรบ้าง
ฝากเลยครับผมในเทศกาลนี้ฮะ
อ๋อ
ค่ะก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เท่าไหร่นะ
ฝากกว้างๆฝากกว้างๆฝากกว้างๆไปพี่
ชื่อว่านะ
27
น้อยงานตั้งแต่วันไหนครับพี่หนิงจะฝากงานให้
โอเค
งานเริ่มวันงานเริ่มพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เริ่ม
งานเริ่มพรุ่งนี้ให้ถือทั่วไปครับ
โอเค
28 เป็นต้นไปว่าไปไง
ค่ะ 50
กว้างๆ
ก็ถ้าสมมุติว่าใครชื่นชอบ art toy นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการจัดแบบ แกลเลอรี่ที่ใหญ่มากๆครั้งแรกนะคะ ที่ Pop Mart ร่วมกับศิลปินดังๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะฮิโรโนะนี่ก็มากันที่ Central World นะคะ ใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องมากๆ มีทั้งห้อง painting ห้องดูแบบมีซื้อของห้องผลงานของศิลปิน เรียกได้ว่าเป็นงานแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็มาติดตามกันได้ แล้วบอกเลยว่ามันจะฮิวใจให้เราได้ยิ้มๆเลยค่ะ
อ่ะ
อืมอ่ะถาม
อ่ะ
เรื่อง
ค่ะ
ถึงล่าสุด
ราวดีๆของ
เรื่องรา
หน่อย
เรา
วดีๆของป
ค่ะ
ที่ไปให้
ณิตา
ค่ะ
กำลังใจน้องร่วม
หลายคนแบบว่าเออคือฮากับภาพครอบครัว
ร่วมเฟรมกันอีกครั้งกับอดีตสามี
คืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งแล้วแหละว่าถ้าอะไรแล้วทำให้ลูก happy หนิงยินดีที่จะทำทุกอย่างแล้วก็มันงานน้องนิรินมีงาน2วันวันหนึ่งจะเป็นละครเวที อีกวันหนึ่งก็จะเป็นทำวงใช่ไหมคะส่วนละครเวทีเนี่ยคือเขาก็ เดินเข้าไป audition เองจากที่หลายๆคนรู้คือตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แล้วหนิงรู้สึกว่าน้องกลับมามีความสุขแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ เหมือนเดิมแล้วทำ เขาใช้คำว่าจะใช้คำว่าทำได้แล้วก็ได้แต่ว่าโอเคมันข้างหน้าก็ต้องพัฒนาไปอะไรอย่างเงี้ย อีกเยอะๆแต่ก็ตรงนี้คือรอยยิ้มของเขาคือมันคุ้มค่า กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
เห็นบอกว่าเราเห็นลูกโชว์เราร้องไห้เลย
มากๆน้ำตาไหลเลยเพราะว่า นี่วันนี้เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปละหนิงแล้วเชื่อว่าน้องก็เข้าใจแล้วว่ามันผ่านไปยังไงก็พูดได้ว่าเรื่องเป็นยังไงคือน้องอาจจะโดนที่โรงเรียนว่า น้องเป็นลูกดาราน้องถึงมีโอกาสที่จะได้เต้นได้ร้องถ้าไม่มีแม่เป็นดาราน้องก็ทำไม่ได้แล้วก็พ่อกับแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกิจกรรมอะไรที่บางครั้งน้องอยากร่วมในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของศิลปะก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มก็ไม่ยอมให้เขาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมด้วย แล้วสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารัก พอเวลามันอยู่ที่โรงเรียนมันเลยทำให้ความมั่นใจตรงเนี้ยของเขาอะหายไปหมดคือเอาเป็นว่า งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง entertainment เรื่องแสดงอะไรเงี้ยเขาจะทำที่โรงเรียนไม่ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสายตาใครจับจ้องมันเลยบอกได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะลูกเราอะสังคมของเด็กอะมันสำคัญที่สุดคือสังคมในโรงเรียนอันนี้สำคัญซึ่งคุณครูเองแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงเรียนเองอะทราบเรื่องนี้พอสมควรก็มีการแบบช่วยกันหลายๆทางเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราเองเราก็มีการแบบปรึกษาคุณหมอนอกรอบช่วยกันนอกรอบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาขึ้นไปแล้ววันหนึ่งเขาเดินเอากระดาษมาให้แม่แล้วบอกว่า หนูอะตัดสินใจแล้วว่าหนูอะจะเข้าไปออดิชั่น ได้ไม่ได้หนูไม่รู้แต่เนี่ยหนูจะไปออดิชั่นเขาก็พูดอย่างนี้หนิงก็ตกใจหนิงบอก อย่าเลยลูกอย่าทำเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามัน fail ขึ้นมาอย่างเงี้ยหนิงกลัวเขาจะเสียใจไปมากกว่านี้เขาก็ยิ้มหวานแบบแต่หนูได้แล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้โหแบบ
เออ
มันนั่นมันคือ step หนึ่งแล้วพอวันที่เขาจะขึ้นไปโชว์จริงๆอ่ะ มันยากมากนะกับเด็ก11ขวบที่จะต้อง เขายังไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งแต่เขากล้าที่จะเอาชนะคำสบประมาทของคนหลายๆคน
พี่หนิงครับ
แสดงว่าปลดล็อกตัวเองได้แล้วใน
สำหรับเขาตอนนี้หนิงเชื่อว่าเขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วค่ะ
ยังก่อนหน้านี้เขาเคยแบบว่านอยถึงขนาดแบบไม่อยากไปโรงเรียนมาบ่นกับเราเลยไหมครับ
นอยถึงไม่อยากไปโรงเรียนคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอเวลามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำในลักษณะเกี่ยวกับการร้องเล่นเต้นระบำการที่แบบกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเขาอะรักตรงเนี้ยตั้งแต่เล็กๆแล้วหนิงเองอะเป็นคนที่ยังไม่อยากให้เขาทำ แล้วพอวันเนี้ยหนิงก็ว่าเขาก็เก่งเขาเก่งที่เขาจะกล้าหาญที่เขาจะทำคือชื่นชมเขาแค่นั้นชื่นชมในความกล้าหาญแต่ในผลงานก็ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนากันต่อไป
ระยะทางกว่าจะทำได้พี่หนิงเขามีมาปรึกษามาคุยกับพี่หนิงบ้างไหมก่อนหน้านี้ที่เรื่องบรรยากาศการอยู่ในโรงเรียนกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรก็แล้ว
คือถามว่าเขาอาจจะไม่ค่อย คือถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาพูดแต่ส่วนใหญ่หนิงจะรู้เรื่องแทบทุกเรื่องเพราะว่าคนรอบๆตัวหนิงอ่ะทั้งครอบครัว คนที่ออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคุณหมออ่ะหรือครูที่โรงเรียนอ่ะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ เราก็จะรู้ว่าโอเคประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยเรื่องนี้หรือหลิงจะคุยเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ให้คนอื่นคุย จะดีกว่าให้ตัวเราเองคุยคือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่ถ้าสำหรับเด็กคนนึงแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นสังคมบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งบางคนก็คิดว่าหนิงเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับเด็กคนนึงอ่ะการบูลลี่ คำบางคำ มันคือทั้งชีวิตของเขาในสังคมเขาตรงนั้นนะคะ
วันนั้นเราก็เลยไปให้กำลังใจทั้งตัวเราเองทั้งแล้วก็ทั้งจินด้วยจินนี่เขาไปเองหรือว่าเราชวนหรืออะไรยังไงคะ
ใช่หนิงก็ ในของจินหนิงก็บอกว่าวันนี้ลูกมีงานแสดงแบบนี้แล้วก็นิรินอยากให้ไปนะเขาก็ยินดีที่เขาจะทำ
แสดงว่าเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแบ่งเวลาให้ลูกได้ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบเพื่อลูกแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าสำหรับลูกเนี่ยแล้วถ้าเราเอ่ยปากอะเขาก็พร้อมที่จะทำค่ะ
อืมตอนนี้ลินเจอพ่อแม่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยแหละรอยยิ้มเขาโลกทั้งใบของเขาก็คือ สิ่งที่เขาเห็นคือหนิงยังแอบพูดกับเขาขำๆกับคนรอบๆข้างเลยบอกว่าบางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันเนอะทำแบบทุกเรื่องเลยแต่โลกทั้งใบจริงๆก็คือแค่เจอหน้าพ่อ
แสดงว่าเขาก็
แต่หนิงถึงบอกมาว่าหนิงรู้ว่าโลกทั้งใบของเขาคือการเจอหน้าพ่อเนี่ยมันทำให้ตัวหนิงเองอะสำหรับหนิงอะไรก็ได้ถ้าทำให้ลูกหนิงยิ้มได้
นิรินว่าไงบ้างคะได้แบบมาเจอหน้าพ่อ
วันนั้นเขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจแล้วหนิงก็ หนิงว่าเขาโตขึ้นเยอะมากอะเวลาใครชมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกกับคนที่ชมเขาทุกคนบอกว่าให้ชมแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วแบบ
จะร้องไห้แล้วดิ
ชมว่าเนี่ยแหละเบื้องหลังลิน
ให้เครดิตแม่เลย
เออ
ใช่
อ่า
จริงๆวันนั้นพี่หนิงกังวลไหมว่าจะกลายเป็นจุดโฟกัสของคนอื่นๆที่อยู่ในงาน
น้ำตาละ
โอ้โหแน่นอน
หรือว่า
มันไม่แปลกเนอะกับการที่เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรกับปี2ปีที่ผ่านมาแล้วพอวันที่คน2คนที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในสังคมแล้วต้องไป อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ว่าที่เราไม่โดนใครมองแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็เป็นธรรมชาติของเราอะดีที่สุดธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปปั้นแต่งว่าเอ้ยตอนนี้เรามาเรารักกันนะอะไรอย่างนี้หรือเรามาเราคือเกลียดกันนะคืออารมณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่น่ารักหนิงก็จะพูดเลยหยุดอย่าทำอย่างนี้เขาก็จะโอเคโอเคคือเราก็จะเป็นธรรมชาติของเรา
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเฮ้ยนี่แหละสปิริตพ่อแม่ทำเพื่อลูกจริงๆ
คือหนิงบอกเลยไงคะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกวันเนี้ยครอบครัวหย่าร้างกันเยอะมากจะหย่าร้างกันยังไงคุณจะตีกันยังไงจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ ทุกวันเนี้ยหนิงกับจินเองถามยังมีทะเลาะกันไหมยังมีเรื่องราวส่วนตัวยังเคลียร์กันไม่ลงตัวไหมยังเคลียร์กันไม่ลงตัว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าเป็นเรื่องของลูก เราต้องละลายความโมโหของเราสองคนเพราะว่าเด็กคนนึงเป็น เขาไม่สมควรที่เขาจะต้องได้รับอะไรมากไปกว่าที่เขารับแล้วแล้ว เด็กบางคนเขาก็พยายามที่จะสู้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เราต้อง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือของขวัญที่เขาควรจะได้รับการชดเชยในสิ่งที่เขาเคยเจ็บปวดอะ
จริงนี่ลินมีบอกไหมว่าอยากให้แบบว่าพ่อแม่มาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
บ่อย
ไม่นิรินไม่ได้พูดค่ะนิรินไม่ได้พูดค่ะ
ๆก็เป็นวาระโอกาสไปอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คือจริงๆหนิงมีถามนิรินว่าอย่างเงี้ยหนูเคยถามเหมือนกันว่า จะอยากยังไงเขาก็บอกว่าก็ไว้ค่อยคุยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าณวันนี้สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยเขา happy แล้วเขาก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจเนาะพี่หนิงว่าสถานการณ์มันอะไรยังไง
ของครอบครัวเป็นยังไงในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนิงว่าคือทุกคนมองว่าเขาเข้าใจแต่เอาจริงๆอะเด็ก11ขวบอะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจหรอกเขาเพิ่งผ่านโลกมาแค่11ปีเองใช่ป่ะพวกเราอะผ่านโลกมาจนแบบ50จะ50แล้วอะเขาไม่มีทางเข้าใจได้เหมือนเราค่ะแก่ว้ายพูดหลุดออกมาจะ50ค่ะ
เออ
นั่นแหละ
แต่เรารู้สึกไงที่แบบว่าคนแบบว่าชื่นชมว่าแบบเราแบบว่าเออแบบทำเพื่อลูกได้เต็มที่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือกำลังใจวันเนี้ยหนิงแบบขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะขอบคุณจริงๆหนิงรอวันนี้เหมือนกันนะรอคือบางครั้งในการสัมภาษณ์ข่าวหลายๆข่าวบางครั้งเราพูดอะไรออกไปหรือเราทำอะไรออกไปบางทีคนก็จะไม่เข้าใจเราแต่หนิงอยากจะบอกทุกคนเลยอะไม่ต้องคาดหวังให้ใครเข้าใจอะไรเราใดๆทั้งสิ้นหรอกรอแค่เวลาเท่านั้นเวลามันถึงจะพิสูจน์ว่า ใครเป็นยังไงแล้วณเวลาที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นยังไงตัวเราเองเราก็ต้องพยายามแบบ เข้าใจแล้วก็พัฒนาให้มันได้ในทุกๆวันด้วยเพราะเรื่องราวแต่ละวันมันก็ร้อยวันพันเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามใช้สติให้มากที่สุดถ้าหลังจากเนี้ยวันไหนอาจจะมีหลุดบ้างหรืออะไรใดๆก็อย่าโกรธกันเลยอ่ะเพราะว่าหนิงก็พยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับเด็กคนนึงที่แบบที่หนิงจะทำได้แล้วก็ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวหนิงเองต้องมีความสุขด้วยค่ะ อือฮึ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ